สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมไม่ได้ทำคลิปนานเลยนะ เลยไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ วันนี้ผมมี เป็นโมเดลนะครับ เป็นโมเดลชินจังนะครับ เป็นงานอาร์ตทอยนะครับ แต่ชื่อศิลปินคนออกแบบเนี่ยผมไม่แน่ใจนะ ผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะครับ ก็งานนี้ผมสั่งมาจากแอปออนไลน์นะครับ ผมเห็นว่ามันน่ารักดี ก็เลยลองสั่งมาดูนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ แกะ ในกล่องก็จะมี เป็นแพ็กเกจมาอย่างนี้นะครับ นี่นะ เดี๋ยวผมขอให้ดู box art ก่อนนะครับ box art ด้านหลังประมาณนี้นะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ด้านข้าง นี่นะครับ ประมาณนี้นะ ราคาเนี่ย แล้วแต่ที่จะหาได้เลยนะ ก็ของผมเนี่ยได้มาตัวละเจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับ ผมเห็นมันมีหลายร้านอะลองลองลองไปเลือกร้านที่เราชอบดูนะครับ เป็นอย่างนี้นะ นี่ผมตัดเทปใสที่แพ็คมาแล้วนะ เพื่อเช็คของนะครับ นี้ ปึ๊บ เปิดมาเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ เป็นหมวกนะครับ ดีไซน์มันน่ารักนะครับ งานส่วนตัวเนี่ยผมว่ามันเนียบนะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวของหุ่นนะครับ ประมาณนี้ จะเรียกว่าเป็น figure ก็ประมาณนึงนะ แต่ขาขยับได้นะครับ ประมาณนี้ เขาแต่อย่างนี้ได้นะ แต่ แต่จะแน่นๆหน่อยนะ ส่วนแขนขยับไม่ได้นะครับ งานเนี้ยบนะครับ งานสวยนะ ดูว่าผมโชคดีที่ได้กล่องนี้มาหรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจ ไม่มีสีเลอะ ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็ พวกการให้สีมาการลงสีเนี่ยคมด้วยนะครับ เดี๋ยว ผมขึ้นแท่นหมุนให้ดูรอบๆนะ นี่เดี๋ยวสักครู่นะครับ ก็เดี๋ยวถือว่าเป็นรีวิวนะถือว่าเป็นมาพูดคุยกันหลังจากไม่ได้เจอกัน นานนะครับ ก็เอาตัวน่ารักน่ารักมาให้ชมประมาณนี้ เนี่ยถ้าท่านใด ที่ ซื้อให้ลูกหรือซื้อให้คุณแม่บ้านนะครับ เรามาสะสมชวนแม่บ้านมาสะสมหุ่นด้วยกันก็น่ารักนะครับ ดูรอบๆนะ ผมว่าน่ารักเลยและราคานี้นะเก็บสะสมได้สบายๆเลยนะครับ แล้วก็งานไม่ขี้เหร่เลยนะ แป๊บหนึ่งปึ๊บมานี้ละกัน งานไม่ขี้เหร่เลย ขยับกล้องหน่อย เนี่ยนะครับ ประมาณนี้เลย คลิปนี้ถือว่าเป็นคลิป อ่า พูดคุยเล่นๆกันแล้วกันเนอะ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่มีกิจกรรมกลางแจ้งเนี่ย ไม่ว่าจะทำงานหรือออกไปทำงาน outdoor เอาไปทำกิจกรรม outdoor ข้างนอกนะ ต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ ช่วงนี้ข่าวออกว่า ช่วงนี้ข่าวออกว่าคนเป็น heat stroke เยอะมากเลยนะ ยังไงต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับ อย่างผมผมยังไม่สบายไปหลายวันเลยนะ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะ เอามาแนะนำกันนะครับ ราคาไม่เท่าไหร่ ราคาอยู่ประมาณหลักร้อยนะ อยู่ในหกร้อยปลายๆนะครับ แล้วก็ไม่น่าเกิน ไม่น่าเกินพัน ไม่น่าเกือบพันอะ ถ้าเกินไปกว่านั้นลองหาร้านที่เราชอบนะ แล้วเราก็แน่ใจ ดูจากรีวิวเอาแล้วกันเนาะ แล้วแต่คนถนัดเลยว่าจะเป็นแอปออนไลน์ตัวไหนแล้วกันนะครับ ลองหาซื้อดู ส่วนตัวผมว่ามันโอเคนะ เนี่ยตัวตัวเนี้ยผมไปได้ร้านจากร้านปกติที่ผม ผมเคยซื้อร้านนี้นะ ในแอปส้มนะ ใช้คำนี้แล้วกัน ผมเคยซื้อร้านนี้ แล้วก็งานเขาดีนะ จากร้านนี้ผมก็เลยลองสั่งอีกทีนึง เออ ได้ตัวนี้มาก็โอเคนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเรายังไงเรามา มาคุยกันในคลิปต่อไปนะ เดี๋ยวเป็นว่าคลิปนี้ผมกลับมาแล้วละกันเนาะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพตัวเองของทุกคนด้วยนะ ด้วยความเป็นห่วงนะครับ ยังไงก็โอเค คลิปนี้จบกันแค่นี้นะ แล้วเจอกันคลิปหน้าใหม่นะครับ ท่านใดถ้าชื่นชอบตัวนี้นะ รบกวนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กด Subscribe ติดตามกันนะ ท่านใดที่เพิ่งเคยเข้ามาดูช่องผมก็ กดลองดูในคลิปในใน playlist นะครับ ว่าว่าว่ามีอะไรที่พอที่ชอบบ้างหรือก็อยากดูตัวไหนบ้างลองดูนะครับ ผมมีแนะนำไว้หลายตัวแล้วนะ มีหลาย อี พี แล้ว โอเคครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้แล้วกันเนาะ สวัสดีครับ